สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Jill's story ตามใจจิ๋ว วันนี้จะพามาย้อนวันวานที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ในเขตลาดกระบังจังหวัดกรุงเทพ ถ้าพร้อมแล้วเชิญตามมาเลยค่ะ
ตลาดเก่าหัวตะเข้ ตั้งอยู่ในซอยลาดกระบัง 17 เป็นชุมชนเก่าโบราณริมคลองประเวศบุรีรมย์ ซึ่งเป็นคลองขุดในสมัยรัชกาลที่ 5 ให้ขุดต่อจากคลองพระโขนงไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มีบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่า100 ปีเรียงรายตลอดริมสองฝั่งคลอง เมื่อก่อนที่นี่มีจระเข้ชุกชุม จึงเป็นที่มาของชื่อตลาดหัวตะเข้ ตลาดที่นี่ก็เหมือนกับตลาดโบราณหลายๆแห่ง ที่เคยมีร้านรวงคึกคัก มีชีวิตชีวา มีร้านค้ากว่า100ห้อง และเป็นสถานที่จอดเรือซื้อขายขนถ่ายสินค้า เนื่องจากแต่ก่อนยังใช้ลำคลองเป็นเส้นทางสัญจรหลัก การค้าขายและวิถีชีวิตต่างๆ จึงเกิดที่ริมลำคลอง เมื่อมีการตัดถนนเดินทางด้วยรถยนต์ ตลาดริมน้ำจึงค่อยๆซบเซาลงไป จนถึงปัจจุบัน ทางชุมชนจึงได้ช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ที่ชุมชนหัวตะเข้ยังคงได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบเดิมๆ ที่แทบไม่มีการปรุงแต่งอะไรมากนัก ถึงแม้จะตั้งอยู่ในกรุงเทพ แต่ยังคงเป็นสถานที่ที่ความเจริญทางเทคโนโลยีของเมืองใหม่ไม่สามารถเข้ามาแทรกซึมได้ ระหว่างที่เดินชมบรรยากาศเราจะได้เห็นลวดลายทางศิลปะที่วาดลงบนกำแพงภายใต้แนวคิดหัวตะเข้ที่ทางกลุ่มนักศึกษาร่วมกับชุมชนมาวาดตลอดกำแพงไว้เมื่อปีพ.ศ. 2557 เพื่อสร้างสีสันให้กับชุมชน กลายเป็นจุดถ่ายภาพชั้นดีให้กับผู้มาเยี่ยมเยียน ดูเข้ากับชุมชนเก่าแต่มีความฮิปและชิคแฝงอยู่ในตัว ภูมิปัญญาสำคัญของชาวหัวตะเข้คือช่างไม้ ทำให้ที่นี่มีโรงไม้เยอะมาก แต่ปัจจุบันโรงไม้ได้ปิดกิจการลงหมดแล้ว เหลือเพียงโรงไม้สำหรับสร้างรหัสวิทย์น้ำนาข้าวที่เหลือไว้เพียงพื้นที่ทำกิจกรรม ที่ยังได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่อยู่ สองร้านดังแห่งหัวตะเข้ที่จะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ร้านแรกคือร้านณลาดกระบัง เป็นร้านคาเฟ่ขายอาหาร เครื่องดื่มและขนมทานเล่น ส่วนที่อยู่ตรงข้ามกันชื่อร้านสี่แยกหัวตะเข้ ซึ่งเป็นบ้านไม้โบราณ2ชั้น พื้นที่ด้านล่างเปิดเป็นร้านอาหารติดริมคลอง มีระเบียงหันหน้าเข้าหาคลอง มีลมพัดเย็นสบายตลอดเวลาได้บรรยากาศดีสุดๆ ที่นี่เคยได้รับเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นปี 2559 เราเลยตัดสินใจนั่งที่ร้านนี้ เพราะอยากถ่ายรูปคู่กับถาดที่ติดอยู่บนผนังของร้าน เลยได้รูปสวยๆมาฝากทุกคน หากอยากผ่อนคลาย ย้อนอดีตที่ทำให้เรายิ้มได้ ลองมาเที่ยวพักผ่อน หลบความวุ่นวาย สัมผัสวิถีชีวิตของคนริมคลอง บรรยากาศสุดคลาสสิก ทานของอร่อย ถ่ายภาพสุดเก๋ ได้ที่ชุมชนตลาดเก่าหัวตะเข้ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ